ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ จากเรื่องจริง เลิกจุดธูปแก้ปัญหาเงินติดขัด ทำแล้วได้ผลจริง 17 18 ดีที่สุด วันที่ 24 กุมภาพันธ์ เป็นวันที่ดีที่สุด จริงๆ จุดได้ทุกวัน วันที่ฟ้าเปิด มีแดดจ้า ฟ้าสว่างมากๆ ให้งดเว้นวันที่ฟ้าปิด มืดครึ้ม ไม่มีแสงนะครับ ให้จุดธูปกลางแจ้ง 16 ดอก แก้ปัญหาเงินติดขัด เปิดทางโชคลาภ ถอนคำสาปแช่ง ขอขมากรรม ส่วนตัวทำมาทุกเดือน เดือนละหนึ่งครั้ง รู้สึกการเงินไม่ติดขัด พอจะไม่มีก็มีคนโอนมาให้ มีมาใช้หนี้ เงินเข้ามาตลอด มีโชคลาภรายวัน เงินเข้าบ่อยกว่าไม่จุดแน่นอน อันนี้บทที่เราสวดตอนจุดนะครับ วิธีการมีดังนี้ จุดธูปกลางแจ้ง 16 ดอก แล้วท่องนะโมสามจบ ตั้งจิตอธิษฐาน อัญเชิญครูบาอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา พ่อเกิดแม่เกิด พ่อสือแม่สือในทุกชาติ และเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ใน 19 ชั้นฟ้า 16 พรหมา 15 ชั้นดิน 14 ภูมิบาดาล 21 ภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่ข้าพเจ้าอาศัยและยืนอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร และเจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้า ทุกชาติภพ ที่เคยผูกพันกันมาในอดีต ให้มารับรู้รับฟังการขอขมา และการขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกัน ในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ และให้เอ่ยว่า ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอขมากรรม ในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้หรือไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์มีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวรต่อข้าพเจ้าอีกต่อไป และโปรดถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปแช่งใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำ หรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลาย ขอจงดับสิ้นหมดไป ด้วยอานุภาพ พระบารมี แห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และด้วยบารมีแห่งองค์พระมหาโพธิสัตว์ และองค์เจ้ามหาเทพ โปรดเมตตาและประทานพรแก่ข้าพเจ้า และช่วยเปิดทางและแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม และให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้า จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้มีโชค มีลาภ มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้พบเจอแต่คนดีๆ มีคุณธรรม อยู่ในศีลในธรรม เข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 ตั้งนะโมสามจบ แล้วเอ่ยคาถาว่า Pato metaṃ parajīvinaṃ sukhato cuti, cittametā nibbānaṃ sukhato cuti. ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพ จงพ้นจากภัยพิบัติ และเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด สาธุ สาธุ สาธุ